ไทยได้แต่ว่าเป็นคนลาวนะคะ จริง ๆ แล้วเราเป็นคนลาวลาวจริง ๆ เลยทำเกี่ยวกับร้านอาหารเนี่ย มันจะมีปัญหามาให้ดู วันทุกวันวนเวียนแล้วเหมือนก็เอาวิธีว่าเอาบาร์เทนเดอร์มาจากเมืองไทยบ้าง เอาแม่ครัวพ่อครัวเชฟเรามาจากเมืองไทยบ้าง เพราะว่าคนที่นู่นเขาเยอะมาก คนที่อยากจะมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยคือเยอะจริง ๆ ฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันอยู่กับใจเราเนี่ยว่าเราจะเลี้ยงลูกน้องเราได้ยังไง จริงๆเอ่อถ้ามีที่ที่อเมริกามีงานให้ทำเยอะแยะมากมายถ้าเรา ถ้าไม่เลือกงาน ถ้าไม่เลือกงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราทำในครัวมาตลอดเริ่มจากคนล้างจาน ล้างจานเสร็จแล้วเจ้าของร้านเห็นเฮ้ยแววดีป่ะเอามาสอนทำ appetizer หลังจากนั้นเขาก็สอนอ่ะมาตีธงไหม you เก่ง you เร็วอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละเหมยคิดว่า ไม่ตาย เก็บเงินเป็นเจ้าของร้านร้อยล้านได้ อือหือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ Nuch Texas นะคะ วันนี้นะคะ นุชจะไปถ่ายทำคลิปสัมภาษณ์คุณเหมยนะคะ เจ้าของร้านสาคูแล้วก็ร้านอื่นๆอีก คือตอนนี้มีทั้งหมด ห้า สาขาแล้วนะคะ ก็คือพอดีวันนี้คุณเหมยเขาจะนัดนุชเข้าไปคุยเรื่องเมนูร้านปัจจุบันสาขาสองกับร้านใหม่ที่กำลังจะเปิดสาขาห้านะคะ นุชก็เลยถือโอกาสคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีไปสัมภาษณ์คุณเหมยด้วยดีกว่าว่าเขามีประวัติความเป็นมายังไงตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สาขาแรกเมื่อปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะ ตอนนี้ สองศูนย์สองสี่ ก็คือ โอ้โห ผ่านมาไม่นานนะคะ มีทั้งหมด ห้า สาขาในดัลลัสเท็กซัสแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์แล้วก็ หวังว่าหวังนะคะ หวังว่าจะเป็นเกร็ดความรู้นะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ประสบการณ์ของคนที่แบบกล้าที่จะเปิดสาขาขยายสาขาต่อไปอีกหลายๆสาขาแบบนี้เขาใช้ อะไรในการ ที่จะหาทำเลใหม่ๆ หรือว่าในการ control พนักงานยังไงให้ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมคลิปนี้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ นี่คือเหมยนะคะอ่าพูดไทยได้แต่ว่าเป็นคนลาวนะคะ จริง ๆ แล้วเราเป็นคนลาวลาวจริง ๆ เลย ก็คือเราเปิดร้านสาคูไทยมาค่ะ แรก ๆ ก็คิดว่าโอเค อยากจะทำแค่ food truck เราคิดว่าการที่ทำร้านอาหารนี่มันคงจะมีอะไรที่แบบทุนเยอะอ่านู่นนี่นั่นเยอะมาก พอมาดูลาดเลาแล้วก็ food truck มันก็กลายเป็นที่ว่าหนึ่งก็คือเช่าที่สองก็คืออ่าเรื่องห้องน้ำห้องน้ำนี่คือเป็นอะไรที่ไม่ได้เลยนะเออเฉพาะเราเองเราก็ยังอยากเข้าห้องน้ำส่วนลูกค้าเองก็ยังแบบ ก็ต้องเข้าห้องน้ำล้างมือล้างอะไรก็ก็แล้วแต่เนาะก็เลยกลายเป็นว่ามาซื้อร้านเล็กๆที่ดาลัดก่อนร้านแรกปี สองพันสิบเจ็ด เดือน เก้ ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นไปก่อน ปีแรก สอง ปีเนี่ยก็คือเครียดมาก เครียดจนผมร่วงเลยแหละ <laughs> บอกเลยว่าทำแบบผมร่วงเครียด เพราะเราย้ายมาจากที่นู่นเราไม่รู้จักใครเลย
อ่าฮะ
ไม่รู้จักคนไทยคนไหนแล้วไม่รู้สังคมที่ไหนที่เท็กซัสนี่
อ่าฮะ
นี่เลย หาพนักงานยาก แล้วเราก็ต้องทำเองคนเดียวหมดเลย
อือฮึ
พอดีขึ้นนิดนึงก็มาเจอโควิดพอดี คนพนักงานที่เราอยู่ด้วยกันก็สงสารเขาแหละเนาะ
อ่าฮะ
สงสารทั้งตัวเอง สงสารทั้งทุกคน
อ่าจริง
เพราะว่าเราต้องตัด schedule ออก
อือฮึ
แล้วเราก็เพื่อจะขาย to go เพื่อจะแบบเลี้ยงชีพไปแต่ละคน ส่วนเราก็พอมีประสบการณ์นิดนึงเรื่องทำกับข้าว
อือฮึอือฮึ
อ่า เราก็แบบเออเอาแบบขนมครกมาทำหน้าร้านเลย
อ
ก็คือืทำขนมครกมา
ม
อย่างเช่นลูกค้าโทรมาสั่ง to go เราก็เอาขนมครกน่ะ
อ่าฮะ
ที่เราทำน่ะ
อ่าฮะ
ให้เขาไปทานด้วยเพื่อเป็น dessert แถมค่ะ
คือแถมเหรอคะ
อันนี้คือแถม แถมเพื่อว่าโควิดอย่างน้อยเราก็แบบเออยังมีลูกค้ากลับมา คน local แถวนั้นเขาก็มามา support เราอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเราแบบพยายามทำ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ก็อาจจะทำถ้าไม่ทำขนมก็ทำแบบอย่างเนื้อแดดเดียวอย่างเงี้ยก็แถมแถมแถมไปพอมีสักก้อนหนึ่งเราก็เลยไปไปหาซื้อร้านดีกว่า
คนชอบ
ซื้อร้านตอนเขาล็อกดาวน์ เอ
กล้ามากกล้ามาก
อ เห็นปะ เออ เราก็เลยทุกคนถามเลยนี่บ้าไปหรือเปล่า ตอนล็อกดาวน์คนขายร้านเยอะมาก
อ๋อแล้วราคาคะ
คนปิด ราคาก็ลดลงอ่ะและ say จากที่มันสูงๆก็คือแบบเหลือครึ่งหนึ่งเลย
อ่าราคาดี อ่า
ทุกคนก็ถามทำไมล็อกดาวน์เธอยังอยากจะมาเปิด business
อืม
ขนาด landlord เองยังถามเราเลย
เออเหรอ
yes ฉันก็บอกแน่ใจฉันเชื่อว่าอาหารเนี่ย ทุกคนมันต้องกินอยู่แล้ว
อ่าอ่าจริง
ทุกคนมันต้องกินถึงจะล็อกดาวน์ถึงเขาจะซื้ออาหารมาตุนมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเบื่อแล้วแหละอาหารที่เขาต้องทำเองที่บ้านเขาก็ต้องสั่ง
ใช่
to go กินอยู่แล้ว ถึงเราไม่ได้ขาย dine in แล้วก็อย่างน้อยเราก็ขาย to go ต่อมาต่อมาเรื่อยๆหลังจากสาขาสองพอร้านมันอยู่ตัวเนาะเราก็แบบถ้าเกิดทุกอย่างมัน
อือหือ
stable แล้วมันทำให้เราขี้เกียจไง
อ่าใช่เป้าหมายมันหายไป
อ่ามันทำให้เราไม่กระตือรือร้นขี้เกียจหายไปแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ย ร้านเนี่ยมันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเช่นคนที่เขาย้ายมาจากที่อื่นนะมาอยู่ที่ดัลลัสตั้งแต่
อือหือ
after lockdown นะก็คือว่ามันบูมแบบบูมบูมไปเลย
อือหือ
พอเห็นมันเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลย เราก็เลยคิดว่าเออ มันต้องมีอะไรดีอ่ะ
อืม
เออ มันต้องมีอะไรดีแล้วเท็กซัสนี่เราก็เลยแบบโอเค หลังจากนั้นเราก็เลยแบบ ถามว่าความพร้อมน่ะ มันไม่พร้อมแต่ใจอ่ะ
อืม
มันแบบถ้าเราไม่ถ้าไม่สู้เราไม่กล้า มันก็เหมือนกับเราเราก็ไม่กล้าสักที
อืมอืม
เออ มันต้องมีการเสี่ยง มันก็เหมือนกับการเราลงทุนอะไรไป แล้วก็เหมือนอย่างเงี้ย เราก็เลยอ่ะตัดสินใจขยายสาขา ก็การที่ว่าเราอยากให้ลูกค้าเห็นว่าอาหารไทยเนี่ยมันสามารถ ทำมาอ่า แต่งจานหรืออะไรก็แล้วแต่ทำทำมากกว่าผัดไทยที่อยู่เห็นว่าเออนี่มันเป็นอาหารจัดผัดไทยธรรมดา แต่กับการที่ว่าเออผัดไทย upscale เป็นยังไงก็คืออาตกแต่งให้มันดูสวยงาม ให้มันดูสวยงามขึ้นอ่าหน้าตาแกงอะไรทำไมให้มันดูสวยงามขึ้น ก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเราต้องปรับนะ จากการที่ว่าแล้วเรื่องอาหารมันก็ต้องไปกับแอลกอฮอล์มันก็ต้องไปกับเหล้าไปกับไวน์อ่าฉะนั้นเราก็เลยว่าเราไม่มีความรู้เรื่อง ไวน์เรื่องอะไร เราไปเรียน เราไป traveling เราไปดื่มไปกินไปเที่ยวแล้วเราก็มาผสมประสานกัน adapt เพื่อจะให้มันให้ทุกคนเขาเห็นว่าเฮ้ย ร้านเรามันก็มีการ upscale ขึ้นนะ ไม่ใช่ร้านไทยที่แบบว่าเอออยู่แต่ตรงนี้อะไรอย่างนี้ขึ้นมา กลยุทธ์ของของเหมยนี่นะคะก็คือลูกค้า
อ๋อ
ก็คือมาจากลูกค้าก็คือคนที่ย้ายที่มาอยู่ที่นี่ เราก็เลยมีความคิดที่ว่าเราอยากเพิ่มอ่า business เข้าไป
อือหือ
เราอยากเพิ่มอ่าสถานที่ที่ที่แบบขยายสาขาเข้าไปเพิ่ม
อือหือ
ฉะนั้นเหมยก็เลยคิดว่าสาขาที่ต่อไปที่เหมยกำลังจะทำเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเราต้อง adapt ให้เป็น ให้ทุกให้ให้ลูกค้าให้คนที่ดัลลัส
อ่าฮะ
ให้รู้จักอาหารมากขึ้น ให้เขาเห็นว่าโอเค อ่า คนที่ดัลลัสเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ารัฐใด ๆ ทั้งไหนทั้งนั้นว่าเออทุกคนมองภาพดัลลัสโอ้ดัลลัสเหรอเขาจะนึกถึงว่าเออเมืองนี้เป็นเมืองดัลลัสแล้วก็เป็นเมืองคาวบอย
อ่า
อ่า เขาจะนึกถึงคาวบอยเลยเฮ้ยนั่งขี่ม้าหรือขี่เขาควายอะไรแล้วก็แกว่งเชือกอะไรไปอย่างนี้ใช่ป่ะนั่นแหละเราก็เลยแบบอยากให้เขานึกถึงอาหารไทยที่ดี
อือหือ
บ้างบ้างที่นี่ เพราะว่าที่ผ่านมามันไม่มีมิชลินเลย
อืม
อ่าที่ทุกคนเหมยเชื่อว่าเชฟที่เนี่ย ร้านอาหารที่เปิดทุกๆ สถานที่ไม่ว่าจะเป็นร้าน upscale ดีๆ ทั้งนั้น เขาก็ต้องการมิชลินเขาก็ต้องการที่จะโชว์ให้เขาเห็นว่าร้านอาหารเราไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าร้านร้านอื่นๆใดๆทั้งนั้น
อือหือ
นั่นแหละมันก็คือกลยุทธ์ของเหมยที่ว่าเฮ้ยเราก็ต้องเพิ่มสาขาขึ้น
อือหือ
ถามว่าเพิ่มสาขาขึ้นยากไหมยากนะคะ
อือหือ
ยากมาก แต่ว่าเราก็ต้องแบบต้องลองอะค่ะ
แล้วทำเลอะคะเลือกยังไง
ทำเลนี่ก็คือเหมยใช้วิธีที่ว่า เราเรา connect กันกับโบรกเกอร์เนาะแล้วเขาก็จะเห็นแบบว่าเออ ส่งมาให้เราบ้าง เราชอบบ้างไม่ชอบบ้าง แล้วเหมยก็จะใช้วิธีที่ว่าเหมยไปกินไปทานที่นั่นที่นี่
ไปดู
ไปดูเหมยใช้วิธีไปดูเอา เราจะต้องดูรอบๆเราว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเกิดมันมีร้านร้านหลายๆร้านใกล้ๆเราเงี้ย
อือหือ
อย่างเช่นร้านไทยใกล้ๆกันเราก็ไม่อยากจะเข้าไป
อ่าฮะ
แล้วก็อะไรที่เป็นแบบที่ว่าโอเคไกลๆหน่อย เราก็จะได้เป็นคนแบบ
อืมเจ้าแรก
บุกเบิก อ่าเจ้าแรกบุกเบิกอันนี้มันคือกลวุธของเหมยที่เหมยแบบ
อ่าฮะ
ขยายสาขาไปได้
อืม
ข้อที่หนึ่งที่ปัญหาที่ข้อเสียเนาะก็คือข้อเสียเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเรื่องพนักงานอันนี้ทุกคนทั่วรู้ทั่วการพนักงานแต่ว่าเราต้องทำใจละเพราะว่าแต่เราต้องทำให้มันเป็น
อ่าฮะ อ่าอ่า
หนึ่งคือเราต้องทำให้มันเป็นอย่างเช่นเราเราเป็นเจ้าของร้านเราเปิดร้าน
อ่าฮะ
เราต้องเรียนรู้ทุกๆจุด
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะล้างจานจะทำทุกอย่างเหมยทำมาหมดทุกอย่าง
อืม จริงป่ะ
เหมยต้องทำหมดก่อนฉะนั้นถ้าถ้าเกิดเรามีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นมาอย่างเช่นพนักงานขาดหรือคนป่วยอะไรเงี้ยเราสามารถเอาตัวเราน่ะเข้าไปทำงานได้
อืม
อันนั้นคือพิธีแก้ปัญหาของเหมย
อือฮึ
อ่าแล้วคนเนี่ยคือมีทุกที่อยู่แล้วก็คือปัญหาพนักงานก็คือขาดบ้างนู่นนี่นั่นบ้างแต่อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติคนเข้าคนออกเหมยคิดว่าเหมยคิดว่าเหมยเหมยคิดว่าเหมยทำใจได้ละอ่าเหมยคิดว่าเหมยทำใจได้แล้วแหละเออเจอมาเยอะมาก
อืม อยู่ได้แล้ว แล้วอย่างนี้มีหลายสาขาแล้วคุมพนักงานแต่ละสาขายังไงมีหลักการอะไรไหมคะ
ค่ะเหมยมีค่ะคือเราจะใช้วิธีหมุนเวียนกัน
อ๋อ
ตอนนี้เราจะใช้วิธีหมุนเวียนกันแล้วเหมยก็พยายามที่ว่าเอาแบบสปอ่าสปอนเซอร์คนมาจากเมืองไทย
อ๋อ
เหมยใช้วิธีเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่โควิดมาอ่ะพูดพูดกับย้อนโควิดเขาไม่ให้นักเรียนเข้ามาเรียนที่นี่เยอะมาก
อ่าฮะ อ๋ออ๋อ
ถึงนักเรียนเข้ามาเขาก็ไปเมืองอื่น
อ๋อเออใช่เขาไม่มาเท็กซัสกัน
อ่าเขาก็ไปเมืองอื่น ฉะนั้นเราก็หาเด็กเสิร์ฟยากเออหาคนช่วยข้างหน้ายากเราก็เลยใช้วิธีโอเค เรา เราให้ offer เข้าไป อย่างเช่นสปอนสปอนเซอร์อะไรก็แล้วแต่แล้วเหมยก็เอาวิธีที่ว่าเอาบาร์เทนเดอร์มาจากเมืองไทยบ้างเอาแม่ครัวพ่อครัวเชฟเรามาจากเมืองไทยบ้างเพราะว่าคนที่นู่นเขาเยอะมากคนที่อยากจะมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยคือเยอะจริงๆฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันอยู่กับใจเราเนี่ยว่าเราจะเลี้ยงลูกน้องเราได้ยังไงทีมเราได้ยังไงทีมเวิร์กนี่คือสำคัญมากค่ะเมยเมยเมยจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพนักงานถ้าไม่มีทีมเวิร์กของเรา
อื ม อืม
ฉะนั้นเขาให้เรามาเราต้องให้เขาไปด้วย
อืมเอาพนักงานหรือเอาคนมาจากเมืองไทยเนี่ยยากไหมคะทำเรื่องทำอะไร
ถามว่ายากไหมเราต้องทำให้มันถูกตามกฎหมายอย่างที่บอกนั่นแหละเราต้องมีทนาย
อ่าใช่ อ๋อโอเค
แล้วแล้วคนที่เขาจะมีจะมาเนี่ยเขาต้องมีประสบการณ์อะไรบ้างอย่างเช่นอย่างเราจะเอาเชฟมาเขาก็ต้องส่งเรซูเม่มาให้เราดูว่าอันนี้เขาผ่านอะไรมาแล้วทางฝั่งทนายเขาก็จะพิจารณาว่าคนนี้ผ่านไม่ผ่านถ้าเขาไม่ผ่านเออคนนี้ไม่ค่อยผ่านนะเราก็เราก็ต้องหาไปเรื่อยๆอย่างเช่นเรามาได้คนหนึ่งเขาก็จะมีเพื่อนเนาะอย่างคนเขาทำงานโรงแรมเขาก็จะมีเพื่อนแนะนำกันมา
อ๋อ
อย่างเนี้ยแล้วก็แนะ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 นำกันมาแล้วอีกอย่างบางทีเราโซสมัยนี้เนาะโลกออนไลน์โลกโซเชียลมันก็มาแรงเราต้องการอะไรเราโพสต์ไปในนั้นได้เลยค่ะเขาจะเทคมาหาเราได้ทุกวันเลยค่ะแค่นั้นแหละก็เลยแบบมันก็เป็นการที่ว่าเราเปิดโอกาสให้เขาด้วย แล้วก็ดีสำหรับตัวเราดีสำหรับร้านเรา เราก็จะได้เรียนรู้อะไรแปลกๆใหม่ ๆ เราก็จะเราไม่ได้อย่างที่บอกไม่ได้ขายขายแค่ผัดไทย
นะคะ
นั่นแหละเราขายความรู้ เราให้คนเขามาดูว่า เอ้ย เราเอาเชฟมาเชฟสามารถทำอะไรให้เราได้บ้าง คือตอนเนี้ยเชฟเนี่ย ที่เมืองไทยนะเก่งนะคะ เก่ง
เหรอคะ
ทำอะไรได้เยอะมากกว่าที่เราคิดอีกใช่ค่ะ
จริงเหรอ
เขาก็จะ ประแดบอะไรอย่างเงี้ยอาหารอย่างเช่นชาววังเอามาเป็นฟิวชั่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ
เขาเก่งมากค่ะ
้
ฉะนั้นเหมยนี่เองค่ะ ต้องได้ไปเรียนรู้จากกับ
อ่าฮะ
จากพวกเขาเยอะขึ้น
โอ้แปลว่าการที่จะรับมาคนหนึ่งนี่ก็คือคุ้มเลยนะคะเขาแบบ
ใช่เราต้องเราเราเราก็ต้องดูประวัติเขานั่นแหละว่าเขาอ่ะทำอาหารเก่งขนาดไหน แต่อย่างที่บอกตอนนี้เราจะจะกำลังจะเปิดบริษัทใหญ่ขึ้นเนาะเรากำลังจะมีแบบสาขาที่สี่สาขาที่ห้าเราก็เลยการหมุนเวียนของเราเนี่ยจะจะมีการหมุนเวียนข้อที่หนึ่งจะมีการหมุนเวียนข้อที่สองก็จะมีการแบบว่าขยายสาขาเพิ่มเพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นว่าแต่ละคอนเซ็ปต์แต่ละร้านมันแตกต่างกันไป
อือฮึอือฮึ
อ่ะ แต่ละอาหารแต่ละที่แต่ละตรงที่อยู่ไปอาจจะเป็นชื่อสาคูเดียวกันแต่ว่าเวลาอยู่เดินเข้าไปสาคูมันอาจจะแตกต่างกันตรงว่าหนึ่งก็คือ อ่า feeling warm เข้ามาเรื่องอ่าการนั่งการ service บ้างอ่าต่อมาก็คือเรื่อง present อาหารคุยกับลูกค้า server service ดีไหมอ่าต่อมาก็คือเรื่องหน้าตาอาหารก่อนตอนนี้หน้าตาอาหารก่อนนะ
อ่าฮะ
ยังไม่ได้ทานนะต้องถ่ายรูปก่อน
อ่าอ่าใช่
อ่าต้องถ่ายรูปก่อนใช่ถ่ายรูปก่อนนู่นก่อนแล้วค่อยๆชิม
ถ่ายรูปแล้วแชร์ อ่าฮะ
หลังจากเขาชิมแล้วเขาก็จะบอกอร่อยไม่อร่อยมันจะขึ้นกับลูกค้าถ้าอร่อยเขาก็จะไปพูดต่อกัน
อ่าฮะ
อันนี้แหละคือสิ่งที่เหมยคิดว่าเอ้ย เหมยเหมยคิดว่าเหมยอยู่ได้เพราะลูกค้า
อือหือ
ก็ฝากจริงๆเลยนะก็คือถ้าคิดว่าเราอยากจะมาเนี่ยเหมยแนะนำเลย
อือหือ
ทำเลยค่ะ <laughs> ทำเลยสู้เลยสู้เลยแต่ว่าเราต้องดูใจเราก่อนนะว่า เราเราเราชอบจริงไหม เราชอบจริงไหมไม่ใช่แค่อยากจะมาเปิดแล้วเพื่ออยากจะมาอยู่ที่อเมริกาหรือว่าอะไร ทำร้านอาหารนี่มันเป็น detail อะไรเล็กๆน้อยๆเยอะมากจุกจิกจุกจิกเยอะมากฉะนั้นเราต้องถามใจเราว่าเราชอบจริงหรือเปล่าทำเกี่ยวกับร้านอาหารเนี่ยมันจะมีปัญหามาให้อยู่ทุกวันทุกวันวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าปัญหานั้นมันก็คือให้ยูแก้ไปให้ยูมีประสบการณ์มากขึ้นให้ยูก้าวต่อไปอย่างเช่นหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนก็อยากจะฝากว่าให้เขาเปิดเลยแล้วก็เอาไอเดียดีๆน่ะเข้ามาอ่าให้ต่างประเทศชาวต่างประเทศได้รับรู้ได้ได้กลิ่นได้รู้ได้เห็นอืมเขาก็จะได้นึกถึงเออคนไทยเราตลอด
อือหือ
ที่อเมริกามีงานให้ทำเยอะแยะมากมายถ้าเราขี้เกียจถ้าไม่เลือกงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งนะประสบการณ์ที่อเมริกาเนี่ยจะสอนเรา
ถ้าไม่เลือกงาน
ดีกว่าที่ไหนๆเพราะว่าหนึ่งถ้าเราไม่เลือกงานแล้วเรามาทำงานที่นี่เนี่ยมันเป็นตั้งแต่เช้ายันค่ำเช้ายันค่ำอ่าเราทำงานแข่งกับเวลาจริงๆที่เนี่ยแล้วถามว่า เรารีบอ่ะสมมติอ่ะถ้าอายุยังเด็กๆอยู่เนาะเลยเซยี่สิบยี่ห้าสามสิบอยากมาทำงานที่นี่เหมยแนะนำเลยนะเพราะต่อไปเหมยเชื่อว่าเขาอาจจะเป็นเจ้าของร้านก็ได้อย่างเนี้ยอย่างนี้ที่ผ่านมาก็คือเราทำในครัวมาก่อน
อ่าจริง อ่าฮะ
เราทำในครัวมาตลอดเริ่มจากคนล้างจาน
โอ้จริงเหรอคะ
ล้างจานเสร็จแล้วเจ้าของร้านเห็นเฮ้ยแววดีว่ะเอามาสอนทำ
เฮ้ยจริงเหรอ
appetizer หลังจากนั้นเขาก็สอนอ่ะมาตีธงไหม you เก่ง you เร็วอะไรเงี้ยนี่แหละเหมยคิดว่า
อ่าฮะ
ไม่ตาย เก็บเงินเป็นเจ้าของร้านร้อยล้านได้
อืม โอ้โหดีมากเลยค่ะ
อือหือ อืม
ค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะขอบคุณนะคะคุณเหมยนะคะที่ให้มาสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะสำหรับประสบการณ์ต่างๆคิดว่าน่าจะเป็นข้อคิดเห็นดีๆนะคะเป็นประสบการณ์ดีๆที่จะแชร์ให้กับทุกๆคนนะคะเผื่อที่ทุกคนจะได้มีโอกาสนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเปิดร้านอาหารที่อเมริกานะคะหรือใครที่สนใจอยากจะมาทำงานที่อเมริกานะคะนึกว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะจะตามคุณเหมยนะคะไปสัมภาษณ์ในร้านสาขาสี่สาขาห้านะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งสาขาห้านะคะขอเกริ่นไว้ก่อนนะคะไม่ธรรมดานะคะไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอน
เลิศมาก
<laughs> ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะขออนุญาตไปอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณนุชค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Nuch Texas. Don't forget to subscribe, like and share. Thanks again for watching.